ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านเป็นนักขาย หรือเป็นคนที่ทำงานด้านบริการ หรืออาจจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย แต่เป็นคนที่ละเมียดละไม พิถีพิถันกับเรื่องของคำพูด เรื่องที่จะคุยให้ฟังวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ ถ้าคุณไปปรับใช้บางทีคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลย ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง คุณไปนั่งในร้านอาหาร และคุณกินข้าวกำลังจะอิ่ม ก็มีพนักงานมาถามว่า จะรับของหวานไหมคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบของหวาน ก็อาจจะถามว่า วันนี้มีของหวานอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบของหวานเลย อย่างผมก็ตอบปฏิเสธเลยว่าไม่ มันก็จะจบ ทีนี้ลองดูอีกแบบหนึ่ง คุณกินข้าวกำลังจะอิ่ม พนักงานในร้านก็เดินมาบอกว่า วันนี้ของหวานเรามีพุดดิ้ง เป็นสูตรของร้านเราโดยเฉพาะลูกค้าชิมแล้วติดใจทุกคนเลย หรือถ้าเกิดชอบไอศครีมก็จะมีเฉาก๊วยนมสด จะรับอะไรดีคะ ถูกถามแบบนี้แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบของหวานเลยก็อาจจะเลือกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เรียกว่า ตอบรับโดยที่ไม่ทันคิด ร้านอาหารเนี่ยจะมีกำไรค่อนข้างมากกับเรื่องของของหวาน และการเสนอแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็เป็นกำไรของร้านอยู่ดี ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นนักขายเลย คุณวันนีเป็นแม่บ้าน คุณวันนีก็ทำงานบ้านไป ในขณะที่คุณต้อยผู้เป็นสามีก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คุณวันนีมาถึงก็บอกว่า พี่ต้อยคะช่วยเอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะปากซอยหน่อย คุณต้อยก็อาจจะชำเลืองมอง แล้วก็อาจจะอิดออด ทำหรือไม่ทำไม่รู้ จนกว่าคุณวันนีจะแหวขึ้นมานั่นแหละ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นว่า คุณวันนีเดินมาแล้วก็บอกว่า พี่ต้อยคะ งานเยอะจังเลย กลัวจะไปงานแต่งงานคุณสาเย็นนี้ไม่ทัน พี่ต้อยช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหมคะ เช็ดกระจก หรือไม่ก็เอาขยะไปทิ้งที่ปากซอย เชื่อเลยว่าคุณต้อยจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และน่าจะเลือกอย่างหลังเพราะมันง่ายกว่า ทั้งสองอย่างนี้ผมเรียกมันว่าการเสนออย่างมีทางเลือก ซึ่งมันดีกว่าการเสนอ ไม่ให้มีทางเลือกเลย คนฟังจะมีความรู้สึกเหมือนถูกยัดเยียด หรือว่าถูกสั่งถูกบังคับ ข้อเสนอแบบมีทางเลือกนี้ มันสามารถที่จะเปลี่ยนการปฏิเสธ เป็นการตอบรับได้อย่างมีพลัง ที่เล่ามานี้นั่นเป็นเพียงแค่บางตัวอย่างที่จะชี้ให้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยถ้าเราสังเกตที่ดี เราจะอยู่กับการขอให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งแน่นอน ข้อเสนอของเราไม่ได้รับการตอบรับทุกครั้งไป แต่เรามีวิธีที่จะเปลี่ยนการปฏิเสธให้เป็นการตอบรับโดยใช้คำพูดที่เหมาะสม ท่านผู้ชมครับถ้าคุณสามารถเปลี่ยนจากการปฏิเสธเป็นการตอบรับ เพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยวันละ1ครั้ง วันละแค่1ครั้ง ปีหนึ่งคุณเพิ่มการตอบรับได้ถึง365ครั้ง และถ้าถึง3ปี คุณเปลี่ยนการปฏิเสธเป็นการตอบรับได้มากกว่า1,000 ครั้ง ถ้าคุณเป็นนักขาย คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้แน่นอน เรื่องการเปลี่ยนแปลงการปฏิเสธให้เป็นการตอบรับอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับคุณมากมายนักถ้าคุณเป็นแบบคุณวรรณีคือเป็นแค่แม่บ้าน แต่ถ้าคุณเป็นนักขายคุณลองคิดดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นมากมายขนาดไหน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คุณสามารถทำได้โดย พิถีพิถันกับคำพูด